ตำนานพญากงและพญาพานที่กล่าวขานสืบนานมา พญาพานปิตุฆาตพระบิดา และยังฆ่ายายหอมผู้มีพระคุณ สำนึกในความผิด จึงคิดล้างกรรม สร้างเจดีย์สูงใหญ่เทียมเท่านกเขาเหิน องค์พระปฐมพระประโทน เจดีย์ปูชนีล้ำค่า บุญคุณทั้งสองยิ่งใหญ่ อุทิศสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ยายหอมมีอาชีพเลี้ยงเป็ด และนำเด็กชื่อพานทองมาเลี้ยงจนเติบใหญ่ โกรธยายหอมที่ไม่บอกว่าตนเป็นบุตรของพญากง เจ้าเมืองศรีวิชัย จึงทำให้ต้องฆ่าพ่อของตัวเอง จึงจับยายหอมฆ่าทิ้ง เมื่อจะตายนั้นก็รำเย้ยให้ ครั้นตายแล้วอีแร้งลงกินศพยายหอม คนจึงเรียกที่ตรงนั้นว่าอีรำท่าแล้ง ชาวบ้านเรียกโคกยายหอมจนถึงทุกวันนี้ พญาพานทองหรือพญาพานด้วยเหตุที่ฆ่าบิดากับยายหอมผู้มีพระคุณ ได้กระทำกรรมอันหนักหนาใหญ่หลวงถึงสองท่าน จึงคิดทำการกุศลเพื่อล้างกรรมในครั้งนี้ จะช่วยให้เบาบางลงได้บ้าง พระอรหันต์จึงทรงแนะว่าให้สร้างพระเจดีย์สูงใหญ่เท่ากับนกเขาเหิน ถวายเป็นพุทธบูชา อุทิศบุญให้กับพระยากงพระบิดา แล้วสร้างพระเจดีย์ใหญ่อีกองค์ อุทิศให้กับยายหอม ก็จะทำให้ได้บุญกุศลมาก และกรรมหนักจะได้เบาบางลง พญาพานสร้างพระประโทนเจดีย์อย่างสวยงามและใหญ่โต เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับยายหอม ผู้เป็นแม่เลี้ยง มีศาลยายหอมตั้งอยู่ข้างๆกับเจดีย์พระประโทน ภายในศาลมีรูปปั้นยายหอมอุ้มเด็ก ผู้คนที่ศรัทธาจะนำตุ๊กตารูปปั้นเป็ดมาถวายเป็นจำนวนมาก สาเหตุที่นิยมตุ๊กตาเป็ดมาเป็นของถวาย เพราะยายหอมมีอาชีพเลี้ยงเป็ดและจะนำมาแก้บน สำหรับผู้ที่มาขอกราบไหว้ ขอความสำเร็จขอให้ได้ลูก และอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วย ปัจจุบันเป็นโบราณสถาน ตำนานเล่าสืบกันมาว่า ยายหอมผู้เลี้ยงพญาพาน ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณนี้ เป็นแหล่งโบราณสถานสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งรกร้างมากว่าพันปี ภายในวัดดอนยายหอม ซึ่งไม่ไกลจากเนินพระที่ตั้งบ้านเรือนของยายหอม มีศาลยายหอมตั้งอยู่ภายในวัดใกล้กับพระอุโบสถ มีรูปปั้นยายหอมภายในศาล ชาวบ้านนำของมาถวายแก้บน เป็นตุ๊กตาเป็ดวางเรียงรายเป็นจำนวนมาก ภายในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์มีรูปปั้นยายหอมตั้งอยู่ภายในถ้ำเล็กๆ ด้านบนถ้ำมีเจดีย์ตั้งอยู่ ชาวบ้านมีจิตศรัทธามากราบไหว้สักการะ ขอบนบานให้ได้พบกับความสำเร็จความสมหวัง และนำสิ่งของมาถวาย เช่น ชุดแต่งกายและตุ๊กตาเป็ด เป็นการสะสมบุญสร้างอุทิศถวายผู้มีพระคุณ เมื่อนั้นจะพบกับความเจริญในชีวิต